ไม่ทันเพราะผมมัวแต่ดูเนื้อเพลงนะครับผมคุณออมนะครับส่ง mini sticker เข้ามาขอบคุณนะ thank you ครับเยอะถิง for me for your thumb up นะครับผม thank you คุณออมบอกคุณไอศครีมนะครับผม เธอเขาไม่ได้ถ่ายกันอยู่เหรออ๋อเขาถ่ายครับแต่แบบมันยังไม่ถึงซีน
ยังไม่ถึงคิว
คุณยาย่า อุรัสยาครับโอ้โหขอบคุณ mini sticker นะครับผม
เราชื่ออ๋อม
เราชื่ออ้อม
อ๋อ
เขาผมเรียกคุณออมไง
คุณออมไงอุ้ย
คุณโตโร โตขอบคุณแฮนเฮิร์ตนะครับผม เมื่อไหร่จะเรียกชื่อถูกผมชอบเรียกออมเอ้ยอ้อม
ออม
ออม เขาชื่อออม
ไลฟ์เพลง
From Chile Hello Chile fans เทอมม.1คืออะไรอ่ะ เทอมอันหนึ่ง God night Good night Good night from Indonesia God night
ก่อนไหน
<laughs> confused เลย
เอาสักเพลงอะไรดี
ขอบคุณนะครับคุณออมสำหรับเทนนิส คุณ ทานตะวันขอบคุณดอกกุหลาบนะครับผม ขอเพลงได้ไหมคะหนุ่มๆได้สิครับคุณฟองฝนขอบคุณไอศครีมนะครับผมแล้วก็คุณ NJ ฝ้ายขอบคุณ ลูกกระสุนอุ้ยคุณกุ๊กกุ๊กขอบคุณสร้อยคอทองคำหนัก10 บาทนะครับผมขอบคุณกาดแปดแลนด์ขอบคุณเกมแพดนะผมไม่ได้ร้องเพลงและพูดถึงกิมเดียวหุยคุณฟองฝนไอติมเท่าไหร่อ่ะ500 อันเหรอ
โห
โห โอ้
หลายครั้งฉัน
ถาม ตอนนี้ฉันเป็นสุขจริงหรือเปล่า เมื่อมีคนมาถามเรื่องราวระหว่างเรา ได้แต่ตอบไปว่าดี ลึกๆมันก็มีน้อยใจ ปล่อยว่าเห็นเปลวเปลวพันร้องผิดใช่ไหม
ที่คนมอง
ที่ อีกแล้ว
กันว่าดี
Yeah ชื่นชมกันอย่างนี้ แต่ในใจยังเต็มไปด้วยคำถามเธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หา มานานหรือคบฉันนี้ความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงา ไว้เพื่อให้โทรหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำ เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครึ่งในใจ หรือคบฉันนี้ไปวันวันอยากให้เธอลองมองหน้ากันตอบให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้เป็นไง ใครตดอ่ะ
ข้างหน้า
ฉันก็ยังเหงา ต่อให้เรานั้นยังจับมือเหมือนเก่าขอบคุณนะครับคุณดวงจันทร์สำหรับดอกกุหลาบนะครับคุณอรวัฒน์ด้วยนะครับผม
นานยังเหมือน
คุยกันไม่ได้ยาว เธอก็เบื่อที่จะฟัง Ooh yeah yeah แต่หลายครั้งมันก็มีน้อยใจ เพราะที่นั้นไม่เข้าใจ กับคำว่ารักที่ให้กัน รักนั้นคืออะไร เหตุใดภายในใจยังอ้างว้าง
เธอมองฉันเป็นตัวจริงที่
หามันนาน
หรือคบฉันนี้ความเดียวดาย
ขอบคุณคุณทันตะวันนะครับไอศครีมนะครับ food support ถูกใจมากครับผมมีแต่ของที่อยากกินเหมือนรู้ใจกันเลยอ่ะ เมื่อไม่มีอะไรให้ทำเธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครึ่งในใจ หรือคบฉันนี้ อยากให้เธอลองมองหน้ากัน ตอบให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ เป็นไง ขอบคุณนะครับถ้าชอบถ้าใช่ก็ฝากแชร์นะครับฝากส่งกิฟต์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม
อย่าลืม อย่าเรา
ไลฟ์อะไรครับเนี่ย
อย่าลืมถ้ำเก่าที่ผ่านมานะครับ
ใช่ครับผม สำหรับเพลงต่อไปก็สามารถ request เข้ามาได้นะครับแต่จะเล่นได้หรือเปล่านั่นก็ สุดแล้วแต่ใจคนเล่นนะครับผม <laughs> ขอบคุณรองเท้าแตะนะครับใช่ปะไม่ใช่อ๋อเวทจากคุณออม
ตลอดเวลา
กับคุณ
มีเธอเพียงคนเดียว
เอาหยุดก่อนได้ไหมร้องไม่เป็นเอาแต่ไม่เป็นไรร้องได้ร้องไปเดี๋ยว
เอาเพลงนี้
ผมผ้าไหม
ผมผ้า ให้พี่ลองนะ
เอ้ยไม่ห่มผ้าก็ได้ไม่ห่มนะมันร้องไม่เป็นน่ะกูก็ร้องไม่ค่อยเก่ง
ผมอยู่นั่น หนาวมากมั้ง
Because of you Because of you ร้องไปแล้วแต่ร้องให้ฟังอีกรอบได้ไหมต่าง Because of you มีคนอยากฟัง คุณออนวัญญาขอบคุณจีซีนะ ให้พื้นที่น้อง
Baby
โย่
Oh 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 yeah Oh oh
นี่คือ Because of You นะทั้งหมดเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องอะไรเลย <laughs> มีแค่ดนตรีโอเคเราชื่อออมขอบคุณคุณอ้อมนะครับสำหรับส้มตำนะครับผม อยากฟังพวกเธอหากเธอเคยรักใครอ่ะเธอไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมเคยรักใครล่าสุดที่จำได้ก็น่าจะเป็นรักพ่อแม่ที่สุด หลังจากเขาถามว่าพวกเธอเคยรักใคร
แล้วพวกคุณเนี่ย
นี่ กาดอยากฟังยังเหลืออยู่ไหม ใบไม้มันยังพลาดไป เปลี่ยนพันตามฤดู กาล มันใช่เหรอ
ไม่รู้
เมื่อกี้เห็นแบบดิดขึ้นมานึกว่าจะได้ไง เจโทรมาอีกแล้ว
ฮัลโหลพี่ ยังอยู่ครับ
กาดเราส่งกล่องของขวัญไป2 รอบแล้วนะเธอเห็นไหมปิ้นจ่าจ้าผมเห็นกล่องของขวัญในนี้ใช่ไหมผมไม่ทันดูส่งอีกรอบแล้วกัน
โมเดลการ์ตูนอันไหนอะ
ร้องเพลง ขอโทษนะครับ
ผมสีดำ โมเดลเดี๋ยวก็ต้อง
กินเสร็จก็ไปแล้ว
ทิ้งไว้กลางทางต้องรู้ใจ4 2 ปีแล้วนะนี่คุณปิ้นจ่าจ้าขอบคุณบอลลูนบ็อกซ์นะครับผมขอบคุณทานตะวันด้วยขอบคุณอะไรอะปปยาสลัด
โมเดลดราก้อนบอลถุงสีดำ ของ
เลิกตี 4ไหมวันนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นครับผม
ใช่
สีดำ
ขอบคุณคุณอ้อมนะครับผมสำหรับดอกกุหลาบนะฮะ
เขาบอกอยู่ไหนนะโต๊ะแต่งหน้าเลย
เพลงปากแข็งโอ้เสียดายอะเจ้าของเพลงเขาออกเพิ่งกลับไปเมื่อกี้เองไม่งั้นได้ฟังปากแข็งจากเจ้าของเพลงละ
อ๋อนี่ปะ อ๋อนี่ไงนี่ไงที่เป็นถุงผ้าป่ะพี่เจษ ลืมของ
นี่เจนลืมเหรอ ก็กลายเป็นของผมดีงั้นอะ
ของกาดไงเป็นของกาดไปเลย
ใครลืมอะไรก็เป็นของผมหมดอะ
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่
ได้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 โอเคงั้นเดี๋ยวผมฝากไปที่ผมนะครับได้ครับ
กล่องที่3แทนความคิดถึงนะครับขอบคุณนะครับ
ไปยังอ่ะหิวข้าวแล้วนะ
เฮ้ยกดดันเหรอ
เฮ้ยโหรีบไปไหนอะโหถ้าพวกคุณไปผมอยู่คนเดียวแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> อยู่คนเดียวของจริงเลยอะไม่งั้นต้องไปป่วนหน้าเซตแล้วนะ
เหงา เท่า
ฉันรู้ดีว่าทุกทีที่ เข้าไป
สักวัน เอ้ยเดี๋ยวกูขึ้นให้ดีกว่า ฉันรู้ดีว่าทุกที่ที่เธอมองมาที่ฉันเธอพร้อมจะทำทุกทางก็เพื่อให้เราอยู่ด้วยกันสายตาและมือของเธอฉันดูอ่อนโยน ต่อฉั
เออแล้วแต่มึงเถอะ
น ฉันไม่อยากให้เธอต้องเสียใจ
เพราะว่า
ฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาไป สักวันยังคิดถึงเขายังคิดถึงเขาจากที่เธอ
อยู่กับฉัน
ฉันใจร้ายแบบนี้ก่อนอยากทำลายคนที่อยากให้เธอได้เจอคนที่ดีพร้อมกัน
ถ้าเธอรักฉันจริง
ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลยเพลงนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายนะครับผมจะเข้าฉากแล้วนะทุกคนขอกำลังใจหน่อยครับ
คนที่ลืมแฟน
เก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควรได้รับความรัก
ว่าทุกที
ที่ฉันมองหน้าเธอมันก็เบลอ
กลายเป็นเขา
ฉันยังคงมีแต่เขาในใจฉันยังคงมี แต่เขาเพราะว่าทุกที ที่ฉันกอดเธอไว้ฉันแค่เหงาไม่อยากให้เธอต้องปวดร้าว
ไหนบอกให้ไปแล้วไง มาถ่ายคลิปอะไรเนี่ยไหนบอกให้ไปแล้วไง
ไม่ถ่ายคลิปถ่ายรูป
ถ่ายรูปอ่ะไหนบอกให้ไปแล้วไงเนี่ยว่างเลยทุกคนว่างนะทุกคน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
costume costume อู้งานครับ costume อู้
ก็
มีคนอู้งานครับทุกคน
งานครับ มีคนอู้ครับมีคนเป็นชาวเหนือ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยว
อู้งานนะ
ตอนนี้กำลังเคลียร์คิวของร้านไออยู่เพราะว่าล่าสุด
เอาไปจ้า
เดี๋ยวผมไปเข้าซีนแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวเดินไปพร้อมกันเลยดีกว่า
น้องไปเข้าฉากจ้า
ขึ้นด้วยยิ้มก็เลยโอเค
เฮ้ยเอากระเป๋ากระเป๋าตังไปไหนวะ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
อุ้ยยิ้ม
อุ้ย
อุ้ย
ดูสิลูก
อุ้ยทำไมดุขนาดนั้นนะ
ไม่ถ้าสมมติว่าเราต้องนัดมาพร้อมกัน
ปิดอะไรไปยังอ่ะ
ยังไม่ได้ปิดไลฟ์ยังไม่ได้ปิดไลฟ์ด้วย ไม่ได้ยินหรอกไม่รู้แหละ
โทรเบอร์ดี
สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน
คุณดวงจันทร์กับคุณปินเจ้าคุณกิฟต์นะครับผมมาเราเดินไปพร้อมกันเลยดีกว่า นี่เป็นซีนที่ผมจะ ขับรถ drift ใช่ปะใช่ปะ ถ้าจะไม่ผิด drift ขับรถ drift เฮ้ยนี่อะไรหน้าตามันคล้ายอาหารญี่ปุ่นแต่ก็ไม่เหมือนมันจะไม่ใช่เลย
ว่าเดี๋ยวโทรชนกัน โทรชนกันจริง
มันดูเป็นลาบเหรอ
มี
ๆสัตว์เลย
กระเตียบ
คุยบอโทร
แป๊บนึงนะทุกคนขอกินก่อน มันกินได้อยู่ใช่ปะมัน
ได้
หิวอ่ะ เอาได้กัดเอาเลย
นี่แล้วกันหลังกินเคฟไหม
เฮ้ย
รอพี่เบิร์ดโทรมา
เอาเคฟไหม
อร่อย
ฮะ
หอยอร่อยมาก
อยากกินพี่เหรอดีนั้น
เอาเลยเอาเลยเอาเลยค่ะ
เอาเคฟไหม
พี่ผักเลย
หมูหยอง
ค่ะพี่เบิร์ด
แปลกๆ
ได้เดี๋ยวอาจจะต้องนัดมาเดี๋ยวตอนนี้ยิ้มหาวันร้านไอคอนก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวแจ้ง
แต่หอยอร่อยนะหอยเนี่ย
ได้
หอยเชลล์วะ ไม่เคยกินอ่ะ
ลงไปด้วยของพี่เกียร์ไปบุก
อ๋อ โอเคก็
ใช่ไหม
full support ของทุกคนทำให้ผมยังยืนอยู่ได้จนถึงเวลานี้นะทุกคน
นิ้งอยู่ข้างบนนิ้งกำลังจะเอากลับไปเข้าฉากค่ะ
มัน ควรประมาณเท่าไหร่ดีคะพี่โอ๊ค ตอนนี้มันมีถ้าสมมติรวมร้านไอคอนด้วยก็เป็น5 คน 7 8 คน
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ผมแบบ มีไม้เซลฟี่เดินถือละ
คือหลักๆอะ
พี่มันเสยมันอ้วน
แป๊บหนึ่งดิ
ของร้านไออาจจะแบบเหมารวมขึ้นไปอีกที เพราะว่าเรามีเวลา
ขอบคุณกิฟต์ที่ส่งมาให้นะครับผมเฮ้ยอะไร Greeting from German Hi German fans กายสู้ๆนะครับขอบคุณนะครับผม อะไรอะ ตัวอะไรนอนอยู่นะพี่ อย่าไปถ่ายนะพี่เผื่อเขาแบบห้ามถ่าย นะเขาแบบ อันตรายแล้วโป๊ด้วยนะโป๊ด้วย โป๊ด้วยดูดิ ขอบคุณดัมเบลนะครับผมกาแปดแลนด์กับอะไรอะเมโลดี้ขอบคุณนะครับ จากดอกกุหลาบ
ได้เดี๋ยวส่งเสร็จเดี๋ยว
กาด ตังหมดแล้วใช่ไหมใช่ครับผมคุณปิ้นจ่าจ้าขอบคุณบอลลูนบ็อกซ์นะครับผม คุณตาลขอบคุณเกมนะครับคุณทันตะวันด้วย นี่
นิ้งไปตรงไหนอ่ะ
ตอนนี้ใกล้แล้วทุกคน
หนูเขากำลังจะเดินไปนะ
อยู่ตรงนั้นได้ดูไลฟ์ผมอยู่หรือเปล่านี่ เข้าไลฟ์ผมหรือยังนี่
เขาดูอยู่เขาดู
ดูอยู่อ๋อดูอยู่อ๋อโอเคโอเคโอเค สิทธิพิเศษ <laughs> เฉยเลย คุณอะไรอ่ะอ่านมองไม่เห็นข้าว อ่านไม่เห็นอ่ะคุณข้าวใช่ปะ
เอามาเอามา
ขอบคุณ ขอบคุณหลามนะครับผม
เดี๋ยวนะขอถ่ายหน่อยนะ
ถ่ายนะครับ ผมบอก
ไม่ได้
แล้วก็ทิ้งน้องเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วผมไปไหนต่อ
ไปไปด้วยกัน
ไม่เป็นไรผมแกล้งพี่เป้เขาถือเฉยๆจริงผมถือเองนะ
โอเคโอเค
<laughs> เดี๋ยวผมแพน <laughs> ไม่มีอะไรครับทุกคนเป็นทีมงาน ตังหมดเบิกตังอ๋อตังหมดเบิกตังเติมกิฟหน่อย ส่งไปไงอะ <laughs> คุณปินจ้าขอบคุณดอกกุหลาบนะครับผม I have to go to study can you say สู้ๆนะคารินสู้ๆนะคารินเอาเกรด4มาให้ได้นะ Wish you have a good grade ขอโบนัสให้แอดมินโบนัสคือพี่โบนัสเหรอเขาเพิ่งกลับไปอ่ะผมถ่ายไม่ทันละ อย่าลืมไปชำระโอ้ยเมโลดี้คุณเมโลดี้ขอบคุณ Little Crown นะครับผม
อืม แสนแสบมีบทนิดเดียวเด้อ
แค่พูดประโยคเดียว
Yeah
อย่าพูดนะอย่าพูดนะ <laughs> เขาได้ยินหมดเลยนะ
ดูให้ดูให้ดูให้
ไม่มันเป็นเนี่ยแค่เราขับรถไอเนี่ยรถ drift มา
เอ้ยอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
ขับปอร์เช่ drift มาขับพอร์ช drift มาแล้วก็มาจอด แล้วก็รับของแค่นั้นเอง อุ้ยขอบคุณโรลลี่ป๊อปนะครับคุณข้าว หล่ออยู่แล้วครับผม ไม่มีถ่อมตัวอยู่แล้วฮะ ไม่ใช่พี่โบนัสค่ะสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับผมอ๋อแอบดูไลฟ์อยู่ด้วยเหรอ บ๊ายบายครับผม มีน้องๆที่มาเข้าร่วมฉากกับเราด้วยน่ารักมากๆเลย อีกกี่ฉากครับวันนี้เหรอน่าจะ2คิวใจอุ้ยมีบอยแบนด์เต้นอยู่นี้ด้วยเพลงนี้ท่ามันคุ้นจังเลยวะ ไอ้นี่ อะไรนะมันจำไม่ได้วะ
ฮัลโหลค่ะน้องน้องเดินไปอยู่ค่ะน้องเดินไปอยู่
อู้ โออ๋อเพลงออน
ใช่หนูกับน้อง ใครจะปล่อยให้เดินมาคนเดียว
เมื่อกี้ส่งคลิปไปแล้วหลุดอะไรนะ หลุดโฟกัสเลยลูกหลุดโฟกัสเลยลูกคืออะไรอ๋อ ผมหลุดโฟกัสเหรอ เดินอ่านแล้วแบบ สายตาผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชั่วโมงนี้อยู่ในประเทศของคุณ <laughs> พิมพ์อังกฤษก็ได้นะ ตอนนี้เหลือใครอยู่ที่กองบ้างตอนนี้เหรอครับแทบเหลือไม่กี่ชีวิตแล้วที่อยู่ที่กองตรงนี้ก็จะมี เป็นชีวิตของทีมงานแล้วก็ AR คนดูแลนะครับผมแล้วก็ เรียกว่าใครดีอะ ผม <laughs> เรียกว่าผม นะฮะเพราะว่าผมคือผู้รอดชีวิต คนสุดท้ายของที่นี่ ครับผมตอนนี้ก็ผมอยู่หน้าเซตเรียบร้อยแล้วทุกคนยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์เป็นกำลังใจให้เราส่ง good sub ส่งกำลังใจมาให้ขอบคุณมากๆนะครับในสำหรับวันนี้ Good night ครับทุกคน เดี๋ยวผมถึงบ้านแล้วผมจะทวิตเตอร์ไปบอกอีกทีนะฮะ
ใส่ไปเลยจ้ะ
บ๊ายบายครับทุกคนฝันดีครับ Good night ครับผม Good night Good night everyone Good night See you บ๊ายบาย ปิดจริงๆแล้วผมไปแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆ